นี่คือบันทึกเสียงสุดท้ายที่พบในโทรศัพท์มือถือของนายคิน ตำรวจระบุสถานะของเขาว่าเป็นบุคคลสูญหาย หลักฐานเดียวที่ทิ้งไว้ในห้องพักที่ว่างเปล่า คือเหรียญ10เก่าๆที่ถูกกำจนบิดเบี้ยว ผมต้องบันทึกเรื่องนี้ไว้ เรื่องตู้โทรศัพท์บ้าๆนั่น ผมรู้ว่ามันฟังดูเหมือนคนเสียสติ แต่ผมได้คุยกับพลอยจริงๆ แฟนของผมที่จากไปเมื่อปีก่อน ผมแค่อยากจะขอโทษเธอเป็นครั้งสุดท้าย ผมเจอข้อมูลของมันในเว็บบอร์ดใต้ดิน ตู้โทรศัพท์สีแดงสนิมเขรอะที่ตั้งอยู่ท้ายซอยร้าง ตำนานบอกว่ามันจะเชื่อมต่อกับปลายสายได้หลังเที่ยงคืนเท่านั้น โดยมีเงื่อนไขคือ ต้องใช้เหรียญที่เคยเป็นของคนตาย และกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ห้ามคุยเกิน3 นาทีเด็ดขาด คืนแรก ผมได้ยินเสียงของพลอย มันคือเธอจริงๆ น้ำเสียงที่ผมคิดถึงจนแทบขาดใจ พอครบ3 นาที สายก็ตัดไป คืนต่อๆมาผมเริ่มโลภ ผมอยากคุยกับเธอนานขึ้น แต่เสียงของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป มันแหบโหย มีเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงลมหายใจแหบพร่าแทรกเข้ามาในสาย ทุกครั้งที่ผมคุยเกินเวลา ผมจะรู้สึกชวาบไปทั้งตัว เหมือนโดนสูบพลังงาน แต่มันก็คุ้มที่จะได้ยินเสียงเธออีกครั้ง แต่คืนนี้ ผมไม่สนกฎบ้าๆนั่นอีกแล้ว ถ้าการได้คุยกับเธอต้องจ่ายด้วยชีวิต ผมก็จะยอม ผมจะอยู่กับเธอตลอดไป พลอย พี่อยู่นี่แล้วนะ เสียงจากปลายสายตอบกลับมา แต่ตอนนี้มันแทบจะไม่ใช่เสียงของเธอแล้ว มันคือเสียงกระซิบที่บิดเบี้ยวและเย็นเยียบ พี่ คิน ไม่ต้องห่วงนะ คืนนี้พี่จะไม่วางสาย เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผมพูดพลางรู้สึกว่าร่างกายตัวเองกำลังเบาหวิว สติของผมเริ่มเลือนลาง ทันใดนั้น เสียงที่บิดเบี้ยวของพลอยก็เงียบไป ก่อนจะมีเสียงใหม่พูดขึ้นมาแทนที่ มันไม่ใช่เสียงผู้หญิง แต่เป็นเสียงทุ้มต่ำ แหบพร่า และเยือกเย็นจนถึงกระดูก ขอบใจสำหรับเวลาทั้งหมดที่มอบให้ นะ นั่นเสียงใคร พลอยไปไหน แกเป็นใคร ปลายสายหัวเราะเบาๆในลำคอ ตอนนี้ฉันข้ามไปหาเธอได้แล้ว